สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Phasmophobia นะครับ เกมที่สืบหาเกี่ยวกับผีนะครับ โดยที่เราจะมาหน้า setup นะครับ เริ่มแรกเราก็ด่านทั้งหมดก็จะมี 10 ด่านนะครับ แต่ละด่านก็จะมีความยากกัน ออกไปนะครับ แต่ละด่านก็จะมี ความว่างและความแคบนะครับ ในการหลบซ่อน ซึ่ง ด่านหนึ่งก็จะเป็นคุก ที่มีความว่างเยอะ แล้วอีกด่านฟาร์มก็จะมี จุดที่ เราสามารถหาผีได้ง่ายขึ้น ซึ่งระดับความยากก็จะมี 4 ระดับ ซึ่งระดับแรกจะเป็นระดับที่ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นได้และผ่านได้นะครับ ส่วนระดับ 2 ก็จะยากออกไป โดยการที่เราจะเซตเวลา ที่เร็วขึ้น แล้วผีก็จะออกล่าเราเร็วมากขึ้นนะครับ ส่วน 3 Professional ผีก็จะเริ่มการออกล่าทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะไม่มีเวลาที่เราจะไปเซตของนะครับ ส่วน ระดับสุดท้ายจะเป็นระดับที่ยากที่สุดก็คือ Nightmare ผีจะเริ่มออกล่าทันทีเมื่อผู้เล่นตายอีกคนนึงก็จะตายด้วย ซึ่ง ระดับนี้จะเป็นระดับที่ยากที่สุด ซึ่งเราจะไม่รู้ค่าสถานะต่างๆ เกี่ยวกับ ค่าสติแล้วก็ ขณะผีล่าเราก็จะไม่รู้ด้วย นั่นเอง ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งบ้านก็จะมี 2 ชั้นหรือไม่ก็ชั้นเดียวนะครับ
ฮัลโหล
ส่วนนี้ก็คือ ค่า
ฮัลโหลฮัลโหล
สถานะเวลาผีล่านะ
ฮัลโหล
แล้วก็นี่คือ
ฮัลโหล
ค่าสถานะเกี่ยวกับสติของเรานะครับ เมื่อสติเราน้อย ผีก็จะ
ฮัลโหล
หาเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนนี่คือ
เอาตอกว่างเปลี่ยน
ภารกิจของเราที่เราต้องไปสืบนะครับ
ยิงไงกับคุณในเกมเนี่ย
ซึ่งระดับ 2 เราจะมีเวลาเซตของเวลาประมาณ2นาที30 วินะครับ และหลังจากนั้นผีก็จะเริ่มออกล่าทันที ภายในด่านก็จะมีไอเทมพิเศษออกไปนะครับว่า
ไม่เช่ลอง เช่ลองไล่เช็คหน่อย
ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือที่บูชายัญเรียกผีนะครับ
ลองไล่เช็คหน่อย ห้องครัวเช็คหมดยัง
พอเราจุดครบก็จะเจอผี ทันทีแล้วก็ผีก็จะล่าเราทันทีนะครับ
อุ้ยห้องนี้อุณหภูมิต่ำ
สืบผีนะครับก็จะมีทั้งหมด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
7 อย่างนะครับ EMF ต้อง 5 เท่านั้น
ไอ้เหี้ยมันไม่พอใจมาโยนของทิ้ง
ถึงจะสามารถสืบหาได้ ขณะเราตายแล้วก็ <laughs> เราก็จะไม่สามารถหยิบของได้นะครับ
เช่เหลือคุยกับผมครับ
ซึ่งพอหลังจากโหวตเสร็จก็จะขึ้นรถแล้วก็กลับนะครับ
ใกล้เคียง เอ้า The Twins เหรอ
ส่วนนี่ก็จะเป็นค่าสถานะเมื่อเรา
ฝาแฝด เออ
ทายถูกหรือผิดนะครับ
เอาเลยเล่นตามเลย professional มา
ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ